มื้อนี้มาดู เก็บมันขึ้นรถตัก เก็บมันขึ้นรถตักกันเด้อพี่น้อง เก็บขึ้นรถตักแล้วก็สิเอาไปใส่รถหกล้อ ผู้สับก็สับ ผู้เอาขึ้นรถก็เอาขึ้น ดูรถถอยหลัง ตักมันได้แล้วเดี๋ยวไปเทใส่รถหกล้อ เดี๋ยวไปเทใส่รถหกล้อ ใส่รถตักแล้ว นี่วิธีการเทบึ๊บ เทใส่รถหกล้อ จักตักเขาได้เตรียมรถหกล้อเนี่ย ได้นับไว้จากเทียบ่ บ่นับจากเทีย เต็มว่ารถตี ประมาณ40 ตัก20โอ้20ตักนี่เขาสิเต็มรถหกล้อ ได้อยากตันวะเนี่ย20ตักเขานี่ได้จากตัน4ตัน โอ้ตักหนึ่ง400 โล โอ้ถือว่าเก่งเก่ง เต็มรถ10 ล้อเต็มรถหกล้อเขา หก สามตักได้ตันครึ่ง เต็มรถหกล้อเขาได้ จากตัน ประมาณ
ตันเนาะ
10 ตัน 10 ตันได้อยู่เด้เนาะขันตัก20 ตัก20 ตักตัวนี้ไปใส่รถหกล้อ ที่ได้ประมาณ10 ตัน มาดูการเก็บมันแบบ สบายสบาย โจมขึ้นรถตักเลยดู คนกระสับฟันเอาหัวมันแล้วก็ โจมใส่รถตัก โจมใส่รถตักเขาก็เอาไป บ่ได้ยากง่ายดีสำบายดีคัก ผู้เจ็บธงก็เจ็บป้าย ไปรองรับตัดใส่อีก สำบายคัก เก็บใส่รถตัก ใส่รถตักคนกระซับ มาดูมาดูพี่น้อง หัวมันกับหัวใหญ่ดีดี เป็นตาสะออน หัวบักใหญ่ แล้ว กู้จากมือเตรียมรถเนี่ยไม่ใช่จง กู้จากมือได้รถนะ
โอ้ย กู้เครื่องมือฟันเครื่องมือก็ได้รถหนึ่งพอดีละจ้า 10 ตันนะจ้า6-7
โอ้เจงเจง
คนนะจ้า
โอ้ กู้เจงอยู่เนาะ
จ้า เป็นตามีคนมาจ้างบ่เฮ็ดซ้ำเนี่ย
<laughs>
กินข้าวได้ต้นโลดต้นแล้วด้วยมันว่า
มี เก่ง
ตั้งแต่พ่อใหญ่หนิงอ้วนเพิ่นกับประจ้างเนาะเพิ่นว่า
ที่ขามให้เบิ่งน้ำที่ถามให้เบิ่งหน้า อีฉันคือบ่เหลียวมาให้อีฉันเบิ่งแน่
ถามให้เบิ่งน้ำสิถามให้เบิ่งน้
กู้มันปานนี้คือสิอบอุ่นดีเนาะ
มีดกล้าอย่าฟันแห งของแข็งอย่า ให้อุปถากของฝากอย่าไปกิน
เอาเว้าให้จบ
เสียมขุดดินจะเอาไปฟันนะพี่น้อง
เยี่ยมจริงๆมันหวนนี่ก็สิแป้งดีเนาะ
โอ้ยคักยังว่าหัวมีตั้งแต่ซ้ำเงาขาเนี่ย อันเจ้าของน่ะมีแตะพูใจจอยบัดหัวมันว่าสั่น
นี่ล่ะเพิ่นว่าจอยมันลงหัว
เย้ มาคักมาแน่แท้เพิ่นเฮ็ดจังไดพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดได้ดีแท้ บัดไผบ้านข่อยปลูกแล้วคือซ้ำอันหัวอันกิ่งซ้ายนี่
มันขึ้นต้นเบิดต้นน่ะ เจ้าใส่ปุ๋ยสูตรใดคือมันขึ้นต้นคือมันลงหัวคือเพิ่น
โอ้ยยังว่าข่อยไปรับจ้างเพิ่น ข่อยเห็น
ถอยมาถอยมาจะเอามาเทใส่รถหกล้อ เทให้รถหกล้อ แล้วก็ไปตักมาอีก